Ajuga Austrouranica ดอกไม้หายากแห่งสวิตเซอร์แลนด์ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน นั่นคือ Ajuga Austrouranica ฟังชื่อดูอาจจะยากไปหน่อย แต่เจ้านี่เป็นพืชที่มีเรื่องราวไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ มันคือดอกไม้ป่าเล็กๆ ที่อยู่ในตระกูลมิ้นท์ซึ่งมักจะพบได้เฉพาะในพื้นที่จำกัดมากๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยเฉพาะในบริเวณเทือกเขาแอลป์และเป็นที่รู้จักกันในชื่อสามัญว่า Southern Swiss Bugle หรือ Swiss Bugle ค่ะ บอกเลยว่าเจ้านี่มีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะมาก Ajuga Austrouranica เป็นพืชเฉพาะถิ่นของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ นั่นหมายความว่ามันไม่สามารถพบได้ตามธรรมชาติที่ไหนอีกแล้วบนโลกใบนี้ ยกเว้นแต่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เท่านั้น เชื่อกันว่า Ajuga Austrouranica เป็นพืชที่หลงเหลือมาจากยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย ซึ่งทำให้มันมีความสามารถพิเศษในการปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพอากาศหนาวเย็นของเทือกเขาแอลป์ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ดอกของ Ajuga Austrouranica มีสีม่วงอมน้ำเงินที่สวยงาม และจะบานสะพรั่งในช่วงฤดูร้อน ดึงดูดเหล่าผึ้งและแมลงต่างๆ ให้มาช่วยผสมเกสร ทำให้ระบบนิเวศบริเวณนั้นอุดมสมบูรณ์ Ajuga Austrouranica เป็นพืชขนาดเล็กที่มีความสูงเพียง 10-20 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ ทำให้เราต้องสังเกตดีๆ ถึงจะเห็นความสวยงามของมัน Ajuga Austrouranica นี้ไม่ชอบอากาศร้อนเลยค่ะ มันจะเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีระดับความสูงจากน้ำทะเลตั้งแต่ 1,000 เมตรขึ้นไปเท่านั้น ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงพบได้เฉพาะในเขตภูเขาของสวิตเซอร์แลนด์ น่าเสียดายที่ความพิเศษและความเฉพาะถิ่นของ Ajuga Austrouranica กำลังตกอยู่ในความเสี่ยงอย่างมากค่ะ ในปัจจุบันมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มพืชหายากและใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ภาวะโลกร้อนที่ทำให้น้ำแข็งละลาย พื้นที่อยู่อาศัยถูกรุกล้ำ รวมถึงการท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นด้วย เรื่องราวของ Ajuga Austrouranica เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ เพราะดอกไม้เล็กๆ ต้นหนึ่ง ก็มีความสำคัญต่อระบบนิเวศได้ไม่ต่างจากสัตว์ป่าขนาดใหญ่เลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ อยากเชิญชวนทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องธรรมชาติของเรา อาจเริ่มจากเรื่องง่ายๆ เช่น การลดการใช้พลาสติก การประหยัดพลังงาน หรือการเรียนรู้เรื่องราวของพืชพันธุ์รอบตัวให้มากขึ้น เพื่อให้ดอกไม้สวยงามแบบนี้ยังคงอยู่กับเราไปอีกนานๆค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ